เอาละครับ สวัสดีครับผมก็มาแนะนำนักเตะ Manager กันต่อใน part ที่ 4 นะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบคุณ จริง ๆ ครับผม ขอบคุณมากวันนี้ผมก็ตามสัญญาครับมาแนะนำโกครับ คลิปต่อไปก็จะเป็น CM นะครับ ผมอยากจะอัด คลิปหนึ่งคนหนึ่งแต่กลัวเพื่อนๆจะเบื่อครับแบบกลัวจะเบื่อว่า มันแบบ คนเดียวเองอ่ะไม่คุ้มอะไรเงี้ยโอเคแต่ผมอยากอัพให้คนเดียวแต่ผมจะอธิบายได้แน่นกว่าครับแล้วเราจะได้รู้ด้วยว่าการซื้อนักเตะเราควรซื้อแบบไหน โอเค ก็เรื่องนั้นก็ ลืมไปก่อนเรามาคุยเรื่องนี้กันครับ ส่วน นักเตะครับผม สองตัวนี้บวก5เท่านั้นนะครับผมซิริกูกับโอชัว โอชัวอาร์หรือโอชัวนี่แหละครับ ทำไมผมถึง ให้เป็น2ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะบอกง่ายๆนะซิริกูครับผม เป็นตัวที่มีปฏิกิริยาเยอะนะ แต่ คือข้อเสียของเขาคือเขาตัวใหญ่ตัวสูง 190อ่ะ แล้วตัวน้ำหนักอ่ะ80อ่ะคิดดูดิตัวใหญ่มากเลยนะเขาจะก็มีปฏิกิริยาก็จริงครับ ปฏิกิริยาเมื่อมาอยู่กับคนตัวใหญ่จะเป็นการรับเซฟลูกไกลได้ดีกว่าครับ เช่นลูกปั่น หรือลูกแบบ ลูกผมว่าลูกสูงๆอ่ะมันจะรับได้ค่อนข้างเนียนเลย ลูกเลียดก็ไม่ใช่ว่ารับไม่ดีครับ รับดีครับ ล้มตัวไวพอใช้ได้ครับ แต่ลุกช้า เข้าใจไหม ถ้าล้มไปปุ๊บไม่มีสมดุลปุ๊บลุกช้าครับ ลุกช้าแน่นอนครับ ตัวนี้ มีสิริกูอ่ะคิดดูสมดุล51เองอ่ะลุกโคตรช้าช้ามากครับ เอ้ย58แล้วนี่บวก5นะครับแล้วคือเขามีปฏิกิริยาครับ1ครับพุ่งรับบอลอ่ะเขารับบอลพุ่งรับบอลโอเค ส่วนปฏิกิริยาเขา87ก็โอเคครับยืนตำแหน่งก็โอเคครับ นี่คือตัวที่โกที่เป็นแนว พุ่งรับบอลครับ ส่วนเราชอบโกแบบจี๊ดจ๊าดกระโดดปัดนี่ครับผมแนะนำตัวนี้โอชัวครับโอชัว ตัวนี้เป็นตัวที่เหนียวมากครับใน Manager โหแบบ1-1หลุดมานี่ก็แบบต้องคิดดูก่อนต้องมียังมีโอกาสได้ลุ้นนะครับผม ตัวนี้2ตัวนี้ฟอร์มคงเส้นคงวาแค่ดีนะครับก็โอเคแต่มันก็ฟิตบ่อยนะผมว่าเพราะว่าค่าพลัง มันค่อนข้างเยอะไงค่าพลังแฝงมันเยอะไงครับมันก็เลยน่าจะได้อยู่ แล้วแบบค่า1ต่อ1มันก็ดีมากเลยครับดูดิครับ คือปฏิกิริยาดีมากครับตัวนี้แบบแล้วเป็นตัวที่แบบน้ำหนักน้อยครับแล้วแบบ ตัวเล็กอะพุ่งไวครับแล้วแบบเวลาแบบ โดนยิงปุ๊บปัดออกไปแล้วแล้วมีตัววิ่งมาซ้ำมันกระโดดปัดต่อได้อะไรเงี้ยมันโชว์ลูกแบบเสียวๆให้เราดูได้ตลอดครับผมคิดว่าโอชัวเป็นทางเลือกที่ดี <coughs> โอชัวเป็นทางเลือกที่ดีครับตัวหนึ่งครับ โอชัว ค่าปฏิกิริยาธรรมดาน้อยกว่านะผมน้อยกว่าซิริกูแต่ถ้าให้ผมเลือก2ตัวนี้ผมจะซื้อไว้ทั้ง2ตัวครับเพราะผมชอบโอชัวมันแค่800,000เองนะ ผมมีอยู่ บวก5ครับแล้วก็ซิริกูนี่รู้สึกจะอยู่ราวๆ3ล้านนะครับ WC โอชัวเป็น08นะครับ เนี่ยครับก็ดูกันประมาณเท่านี้นะครับ ก็โกไม่มีอะไรมากครับมันมี2แนวคือ เราโดนลูกแบบไหนบ่อยสุดเราเลือกตัวนั้นครับเราอย่าไปเลือกว่าเอ้ยพี่ตัวนี้เหนียวเซฟจุดโทษไอ้2ตัวนี้ผมบอกเลยเซฟจุดโทษดีมาก แล้วทำไมพี่ผมอยากได้โกแบบเหนียวเหนียว manager มันไม่มีหรอกครับมันไม่มีโกตัวไหนเหนียวที่สุดครับมันแค่ว่าจะป้องกันในลูกเซฟที่คุณเสียจังหวะนั้นง่ายที่คุณชอบแบบสมมติคุณโดนหลุดเดียวบ่อยคุณควรจะเจอซื้อโอชัวมา คุณโดนยิงไกลบ่อยคุณซื้อซีกูมาเพราะโอชัวเซฟลูกไกลไม่ดีเท่าที่ควร นี่แหละครับ เราควรจะแก้ตรงนั้นครับไม่ใช่ว่า เราไปแก้ตรงนี้ไม่ได้ครับมันเป็นถ้ากองหลังคุณเล่นดีโกคุณจะได้เซฟไหม โกคุณจะได้รับบอลไหม ถ้ากองหลังคุณเล่นดี แล้วซิริกูครับผมจะบอกว่าเกาหลีแพงมากครับ W 20 กว่า M ครับแพงมากๆครับตัวเนี้ย เป็นตัวที่ดีครับอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมก็เลยมาแนะนำตัวนี้เลยครับผม นี่ครับกุรกิบุฟฟอนครับผม ปีนี้ผมบอกได้เลยเป็นปีที่เล่นเมเนได้แบบแจ่มมากครับ ผมบอกเลยคือหนึ่งบุฟฟอนนะเป็นตัวที่พุ่งในลูกจุดโทษอะพุ่ง แบบพุ่งถูกทางกับทุกลูกอะพูดง่ายๆครับแล้วตัวเนี้ย คนไทยเหมือนราคาเริ่มลงแล้วนะผมว่าพลังคงพลังเอ้ยโทษทีครับพลังแฝงอะคงเส้นคงวาดีมากแล้วค่าพลังแฝงอะ80ครับสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนร่วมทีม เพื่อสั่งการในเขตโทษได้ดี ก็คือเวลา เรามีตัวอยู่หน้าเขตโทษมันจะไม่ให้เรา ตัวเราจะไม่ค่อยครับมันจะสั่งให้ยืนปิดมุมดีแล้วมันก็จะ รับบอลได้ดีครับไม่งั้นมันก็จะยิงติดตัวซะมากกว่าดูค่าพลังแฝงค่าพลังเขาบ้างครับดูครับไม่ต้องอะไรมาก คือค่าพลังแฝงเขาก็ดูเราก็รู้ครับตั้งแต่บวก1ครับดูครับโหดซะขนาดนี้ ผมเล่น1-1ผมว่าตัวนี้อ่อนมากเลยนะเอาจริงๆแต่ว่าผมมาเจอนี่ โอเคเลยครับ มาเจอ manager ส่วนทำไมผมถึงไม่เอานอยเออร์ไม่เลือกนอยเออร์มาไม่ทำไมพี่นอยเออร์ทำไมไม่ดี เพราะว่า ผมว่านอยเออร์เอาจริงๆนะสำหรับผมดีที่สุดละ แต่ที่ผมไม่เอามาวันนี้ ก็เพราะว่า มันอันนี้คือทางเลือกเริ่มต้นครับยังไม่คือทางเลือกสุดท้าย เข้าใจไหม คือคลิปผมต้องยาวไปกว่านี้ งั้นให้ฝากเพื่อนๆอ่ะช่วยกันแชร์หน่อยครับให้ผมแบบ ให้ผมมีคนดูเยอะๆเพราะว่าคลิปนึงอ่ะผมอัดคลิปนึงอ่ะพอครบ300ผมจะทำคลิปภาคต่อออกมาเลยถ้าครบ300วิวนะ พอคลิปนี้ออกไปปุ๊บ300วิวปุ๊บผมทำคลิปใหม่ละรอเพื่อจะปล่อยให้เพื่อนๆดูงั้นเพื่อนๆฝากแชร์กันด้วยนะครับ ฝากแชร์กันด้วยถ้าผมไปเห็นที่ไหนนะเดี๋ยวผมจะไปคอมเมนต์ให้นะครับถ้าผมไปเห็นนะแบบใน By Player หรือกลุ่มต่างๆผมจะไปคอมเมนต์ให้นะครับงั้นก็ฝากกันด้วยครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับตัวนี้เป็น Best Player ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ